อ่ะพี่น้องต้องบอกว่าที่นี่เป็นต้นทางอีกที่หนึ่งของจังหวัดกาญสุโขทัยตากพี่น้องเนี่ยใครอยากได้ตัดนะ อยากได้ล้อๆมาคัดเอาได้เลย เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรห้อยไว้ครับผมนะฮะเจ้าของวัว อ่าให้ดูให้ชมตัววัวก่อนพี่น้องมามาละอันนี้พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อบุญส่งครับ
พี่บุญส่งเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรย้ำชัดๆ อีกสักรอบนะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าสามสาม
หกห้าสามสาม
เจ็ดหกศูนย์ครับ
เจ็ดหกศูนย์นะ
ครับ
มีตั้งแต่ราคาไหนยันราคาไหนครับผม
มีตั้งแต่รอดหมื่นยันสามหมื่นกว่าครับ
มีทุกไซส์
มีทุกไซส์ครับ
วัวส่วนมากจะมาจากทางอีสานล้วนๆ
ครับมาจากโคราชครับ
โคราช เอ้าไม่เก็บแถวบ้านเราบ้างเหรอนครสวรรค์หนองบัวอะไรเงี้ย
ก็มีครับมีครับ
ไล่ทุ่งเก็บมาด้วยเหมือนกัน
เก็บเหมือนกันครับ
มีทั้งวัวหลอ วัวไซส์เขาคุณ
ก็ เข้าขุน
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับ
อ่ะพี่น้องดูสิมาแล้วมาแล้วอ่ะให้ชมความหล่อกันละกันนะใครสนใจพี่น้องอ่านี่ มาแล้วสีเข้มๆนะอ๋ออ๋ออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหน้าคอกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคารอง
หมื่นสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองห้าร้อยอ๋อ อันนี้อยู่มันหกเจ็ดเดือน
ครับผมเจ็ดเดือนครับ
อ๋ออ่ะพี่น้อง ราคาวัวหลอค่อนข้างขยับหน่อยมาแล้วมีทั้งหล่อๆเลยเซตนี้พี่น้อง อืมพี่น้องมาแล้ววัวอีสานโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วพี่น้อง โอ้โหหนังดีๆเลยนะเนี่ยพี่น้อง อืม มาละ โอ้โหไอ้ยังไอ้ตัวนี้แล้วครับผม
หมื่นสี่พันห้าครับ
เหมือนสี่พันห้าหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่คือราคารอง
ลองครับต่อรองได้
อ่ะพี่น้องเนี่ย ราคาวัว โอ้โห อ่ะ เบอร์โทรมีแล้ว ใครสนใจตัดพี่น้องคุยกันเอง.